อ่าคุณรองอ๋อง
ครับผม
อ่าเก็บกดเหรอ
ก็ในแง่หนึ่งก็รู้สึกโมโหอะครับ แล้วก็มันต้องคุมสติให้ดีตอนอยู่บนบัลลังก์
ฮะ
เพราะว่าเอิ่มเราก็ไม่สามารถฟังคำวินิจฉัยสดๆได้
เออ
นะครับ แต่ว่าเอ่อก็พยายามจะมีคนสรุปให้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อสรุปให้ไม่ใช่เพื่ออะไร เพื่อถ้ามีคำตัดสินแล้วเราจะได้รักษามารยาทบนบัลลังก์
จะได้ลง
จะได้ลงครับ
อืมตอนนั้นร้อนเผาๆเลยไหม
โอ้ไม่เลยครับไม่
จริงเหรอ
จริงครับ
เอ่อแล้วเมื่อคืนนี้เป็นอะไร
ก็เอ่อ
อ่ะฟังดูฟังดูฟังดู อ่ะคุณทีมเห็นใช่ไหมก่อนที่คุณจะออกไปอ่ะ
เห็นเห็นเป็นช็อตช็อตเป็นเป็นสั้นๆเดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวดูด้วยกัน
เคยเห็นเขาเป็นอย่างนี้ไหม อ่ะดูเถอะเห็นเรียบๆเออท่านสมาชิกครับ อ่าผมวินิจฉัยแล้วนะครับ เออแล้วดูเมื่อคืนขึ้นมาสิ ไม่ได้ตัดไว้เหรอ เฮ้ย
เหลือเกินอยู่บนบัลลังก์ กูอยากจะด่ามานานแล้ว พูดเล่นนะพูดเล่น ยังไม่ได้เก็บของออกมา ผมเป็นบทพิสูจน์ ของพรรคก้าวไกลว่าแม้นปล่อยอ๋องเข้าไปได้คนเดียวยังเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ ถ้ารัฐมนตรีของเราเข้ากระทรวงเมื่อไหร่ประเทศไทยเปลี่ยนแน่นอนผมทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้างเปิดลานประชาชนให้ชุมนุมกัน หรือฟื้นงานรัฐธรรมนูญครั้งแรกในหกสิบปีให้ประชาชนเข้าไปสังเกตการประชุมได้เต็มวัน ทำโปรไฟล์สสก็แล้ว กูทำหมดแล้ว มันไล่ผมตั้งแต่วันแรกที่ผมได้ตำแหน่งเลย เลยรีบทำกลัวไม่เสร็จ คนไทยทั้งประเทศรู้แล้วว่านักการเมืองที่หาเสียงไว้แล้วทำได้จริงมีอยู่ในพรรคก้าวไกลคนอื่นแม่งดีแต่พูด เสียดายเคยชอบกัน หลายคนเสียผู้ใหญ่ไปแล้ว ตอนเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆมีแต่คนบอกเป็นไอเณรบวชใหม่จะไม่ให้เป็นเจ้าอาวาส กูไม่ได้อยากเป็นเจ้าอาวาส แต่กูรู้ว่ากูทำได้ดีกว่าพวกมึงก็แล้วกันพี่น้องครับ พวกเรา สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้ ตรงข้ามกับพวกเขา ทำเป็นทุกอย่าง ตั้งแต่ลากรถถังมา ตั้งแต่ยึดศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปปชไม่เจอนาฬิกาป้อม มึงทำเป็นทุกอย่างเลยยกเว้นชนะเลือกตั้งใช่ไหม มันเลยกลัวไง นะมันเลยกลัวไง ขนาดเราผมอยู่ในการแก้รัฐธรรมนูญมันบอกจะเอากติกาหกฮุกมาขยี้เราให้เราเหลือต่ำสิบ ไอคนที่พูดอย่างนั้นพรรคมึงต่ำสิบไปแล้วผมพิสูจน์แล้วพรรคการเมืองเก่าๆแม่งเหมือนกันหมด ผมพิสูจน์แล้วมึงจะผ่านสนามอะไรมาก็เหอะ มึงจะเข้าป่ามาก็เหอะ สันดานเดียวกัน เพราะฉะนั้น รอบหน้า ก้าวไกลพรรคเดียวไปเลย เอาแม่งทั้งนายก เอาแม่งทั้งประธานสภา แล้วเปลี่ยนประเทศด้วยกัน ขอบคุณครับ
อ่ะเป็นอะไรฮะ
ก็เอ่อ
อ่ะทุกคนหัวเราะเลยนะฮะเออ
เอ่อ
หัวเราะเพราะเห็นด้วยไงไม่ใช่อะไรอ่าต่อ
เห็นด้วยใช่ไหม
นี่แหละ
เอา
ต่อต่อ
เขาถึงบอกว่าเก็บ
หัวเราะด้วยลีลา
ชอบภาษาได้ดีนะ
กดไง
ต้องต้องเห็นใจเพราะว่า
ฮะ เห็นใจเขาเก็บมาเขาพูดไม่ได้ไง
ในสภา อยู่ในสภาไม่ไม่ไม่
ไม่งั้นเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดข้อเก้า
ไม่ได้อภิปรายต้องอยู่บนบัลลังก์ตลอด
ประธานไม่เป็นกลาง
ใช
เออไม่ได้อภิปรายมา
่ ปีหนึ่ง
ปีนึงอะ
ครับ
อืม
สมัยตอนเป็นสสรอบก่อนก็เป็นนักอภิปรายคนหนึ่งนะ
ใช
เออ่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เอายังไงตะกี้ว่าไงนะเขาเป็นไง
เขาก็เป็นเขาเนี่ยแหละครับใช่ไหม
ไม่แต่เมื่อคืนอ่ะ
อ๋อต้องถามเขาเองครับเขาอยู่ตรงนี้ผมไม่อยากนินทาต่อหน้าเขาก็อยู่ใกล้ขนาดนี้นะ
เป็นไง
ครับ ก็เป็นอารมณ์ที่คิดถึงบ้านมาก
ต้องถามเขาเอง
อ่ะคิดถึงบ้านเว้ยประมาณนั้นเลยนะ
ครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าพรรคมานานมากแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนออกจากพรรคนะครับ
เออ เออ
ก็ไม่ได้เข้าประชุมสสเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นยังไงกัน
อืม
ทุกคนสุข ทุกคนทุกข์ยังไงบ้าง พอได้กลับไปมันก็เลยรู้สึก belong ครับ รู้สึกแบบเนี่ยคือกลับบ้าน แล้วก็พอเอิ่มมันก็คงไม่ใช่อารมณ์พาไปนะครับเพราะว่าเราก็รู้จริงๆว่าอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยมันโดนดูถูกอย่างรุนแรง
อืม อืม
นะครับ สสที่ห้ามเสนอกฎหมาย
อืม
ไม่มีประเทศไหนนะครับนะแล้วก็องค์กรอิสระที่ทำให้อำนาจนิติบัญญัติเนี่ยมันมันอยู่ในกำมือครับ
อืม อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอยุติธรรมจริงๆแล้วก็ส่งผลร้าย
อืม
เพราะองค์กรที่มาจากประชาชนองค์กรเดียวนะครับ
อืม
ที่เรียกว่าเป็น representative จริงๆ เป็น house
อืม
มันคือสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันถูกทำลายนะครับ ผมก็โกรธมาก
อืมเพราะฉะนั้นเมื่อวานก็พูดจากความรู้สึก
ครับ
เอาปกติเป็นคนพูดยังไงเนี่ยผมก็เลยไม่รู้เลย
จริงๆก็มีสองโหมดครับ
โอ้ย
จริงๆเป็นคนสนุกสนานนะ แล้วก็เป็นคนพูดตรงๆ
เหรอฮะ
ผมปิดบังความรู้สึกไม่เก่งนะครับ
เออ เออ
แต่ว่าพอตอนทำหน้าที่ผมก็ไม่ได้เสแสร้งนะแค่ว่ามันต้องควบคุมตนคลองตนให้ดีในการทำหน้าที่
เออ อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าอยู่ในงานแบบไหน
อืม
อืม
เอ่อคุณปฏิพัฒน์เนี่ยเท่ากับหลุดสองตำแหน่งเลย
ครับ
คือสสเขตแล้วก็รองประธานสภา
ครับ
ใช่ไหมเอ่อแต่คุณยังบอกอยู่เลยก่อนจะวินิจฉัยบอกเฮ้ยเป็นคุณปาร์ตี้ไว้ปาร์ตี้ก็คือไปปาร์ตี้ที่ไหน
เมื่อคืนก็หลังจากเสร็จที่พักแล้วก็กลับบ้านเลยครับ
เออ
อืม